สวัสดีทุกท่านต้องต้องทุกท่านนะผมวันนี้จะมาครั้งแรกก็จะเป็นแบบ last pair ของกูก็จะมาอ่ะเฮ้ยมาบางทีเย็นนะคนนี้ก็ไม่ได้เสกนะครับไม่ได้เสกแต่มันมาเองเต็มเลยแล้วกระจกกูก็ผมก็เคยขอโกงกระดูกแล้วก็อ่านม้านะครับมาด้วยเพราะว่าผมเห็นม้ามันเกิดนะครับแล้วถังน้ำก็เอามาแล้วเอ่อก็คือเราต้องสร้างหยาผิดอะผิดปุ๊บเสียเลยก็เต็มตัวชิปหายแล้วว่าได้โอ้ยเคโคหมดขอไปทำตัวสร้างก่อนนะครับก็สิ่งอาจจะอืมแล้วจะค่อยๆสร้างเป็นโดมเล็กๆนะครับโดมเล็กๆเล็กๆเล็กๆเอาสักกี่โดมดีสองโดมไหมสองโดมพ่อเลยเอาสองโดมไม่แหละที่ผมขุดแล้วเพราะอะไรไหมก็จะสร้างโดมนี่ไงแต่ผมแค่แป๊บแรงจากไปเยี่ยวมาโอ้ยคิดว่าต้องปวดเยี่ยวเลยเอาเอาบล็อกก่อนไปเอาบล็อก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 เอาบล็อกบล็อกบล็อกไปเอาบล็อกก่อนนะผมว่าพออ่านผมก็ต้องต่อขึ้นใช่ไหมเอามาสามสิบเก้าเพราะกูก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำไมมันก็ต้องใช้อะเนาะมีปลั๊กอินไม่ได้ใช่ไหมวายสัตว์ยี่แค่กระจกกูวางต่อก็วางบอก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 จกสร้างผิดอันไม่ไรช่างแม่งถูกเถอะไปสร้างแค่นี้พอแล้วเพราะว่ากูก็ไม่ได้สร้างจะไปทำอะไรนักหนาว่าเอาไว้แค่ปลูกผักเฉยๆนะปลูกผักสวนครัวเอาไว้แดกเองโอ้ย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 เยไอ้วัวยัดเข้ไป ต้อง ทำฟาร์มอีกแล้ว อะไรแล้วก็ฟาร์ม ถ้าไม่ฟาร์มจะมีข้าวแดกไหมเนี่ย ต้องทำไว้ล่วงหน้านะผมว่า ก็จะไม่มีข้าวแดก โอ้ยแค่ อ๋อดอกจิกชิบหาย มาไปกันสักทีกูไล่แม่ง เฮ้ยมันอ่าเนี่ยอย่าคือ เออเนี่ย แค่นี้ทำไม่ได้เลย โดมข้าวให้กู คิดว่าจะปลูกข้าวได้ อ๋อโอเคกระจกไม่พอ กูก็ต้องปลูกข้าวแล้วสักเม็ดสองเม็ดก่อนเพราะว่าเอาบนนี้ไปสักสอง เอาไม้ไปสองแล้วก็นี่ไปสอง โจโรจิตจีจะมา ได้แหละสองสาม เอาดวงแก้วถ้าไม่มองถ้าไม่มองเห็นหมานี่ก็ ไม่เห็นเลยไม่เห็น อ่าอย่าเคน้องหลานก็ ลอง กู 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 ทุบยาก บัวทุกยายัดเค ไม่ให้เด็กให้เมล็ดข้าวกูมา เปลืองเวลาไปหกนาทีแล้วกับการสร้างโดม เฮียเฮียเลย ก็ปลูกข้าวปกติก็ ก็ปลูกข้าวปกติก็ได้ โอเคโอ้ กูเปลืองกระจกไปเกินหกสิบสี่อัน อาย เฮียพ่อมึงตาย พ่อมึงอยู่ รู้ตรงนี้ได้ เสียวสัตว์มันเข้าตรงเนี้ย ถ้าไม่รวยจะทำฟาร์มชีไม่ได้หรอก เรื่องของ God นั่นแหละฟาร์มกู จะรู้ จะรู้ว่าหมาเนี่ยกูไม่รู้จะเขาทำอะไร อุดไว้ก่อน เอออยู่ในบ้านนี้ก็ได้ว่ามึงบ้าปะ โอเคปั๊มน้ำได้แล้วกู ฝนตะกอยัดเข้ได้ขนมปังมาแล้ว เอาไอ้โว้ยว้าเจ๊เหี้ยแล้วเนี่ยฝนตกฝนตกก็เปียกสวัสดีผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ.